ใช่
ภาพที่คุณเห็นต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ รถกระบะยางหลังแตกเสียหลัก รถพลิกคว่ำหมุนตัวกลางถนน ถ้าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นาทีชีวิตแบบนี้ต้องตรวจเช็คยางให้ดีนะครับ จากในคลิปจะเห็นได้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น สาเหตุหลักก็คือยางแตก แล้วในกรณีแบบนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้จากอะไรบ้างหนึ่งเลยก็คือปัญหาเรื่องบรรทุกน้ำหนักเกิน เพราะยางแต่ละเส้นจะมีน้ำหนักที่บรรทุกได้อยู่ หากหนักเกินที่ยางจะรับไหว ก็อาจทำให้ยางแตกได้ 2. ปัญหาเรื่องยางเสื่อมสภาพจากการใช้งานหนักขับเร็วขับบ่อยจนยางสึกหรอ แตกลายงา และบางลงเรื่อยๆ ก็เป็นสาเหตุได้เหมือนกัน 3. ปัญหาเรื่องแรงดันลม หากเติมลมยางไม่เหมาะสมกับยางรถยนต์ มากไปบ้างน้อยไปบ้าง ก็ทำให้ยางเสื่อมและแตกได้ 4. ปัญหาเรื่องการใส่ยางที่ไม่เหมาะกับการขับขี่ ทั้งขนาดยางและประเภทรถต้องดูให้ดีๆ เพราะบางทีถ้าเอายางที่เน้นนุ่มเงียบมาใช้กับรถที่ต้องบรรทุกหนักๆนี่ก็ไม่เหมาะแล้ว ควรใช้ยางที่เหมาะกับการบรรทุกและทนทานมากๆจะดีกว่า ซึ่งหากเลือกยางไม่เหมาะสมกับการใช้งาน ก็จะทำให้ยางเสื่อมไวขึ้น พังไวขึ้น จนเผลอๆอาจแตกกลางทางได้เลย หากตรวจเช็คไม่ครบแล้วแค่หักหลบไวๆหรือเหยียบเบรกแรงๆ ก็สามารถทำให้รถเสียการควบคุมแบบในคลิปได้เลยนะครับ ที่ SaveTyre เราใส่ใจลูกค้าเหมือนคนในครอบครัว เราแนะนำยางที่เหมาะกับสไตล์รถและการขับขี่เกาะถนนได้จริง เบรกมั่นใจและใช้งานได้จริง SaveTyre ยางถูกใจราคาถูกจริง บริการจริงใจ